สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สมพรนะคะ วันนี้ก็ได้มาเลี้ยงหลาน แทนแม่เขานะคะ แม่เขาไปซื้อของที่ตลาด ก็เลยมาเลี้ยง ช่วงนี้แม่เขายังไม่ได้ไปทำงานนะคะ เดือนหน้าแม่เขาก็ไปทำงาน สมพรก็ต้องเลี้ยงเต็มวันนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆสบายดีนะคะ สมพรก็ไม่ค่อยได้ เอาตัวเองออกมา ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ วันนี้ก็ เลยมา ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ที่กาญจนบุรีฝนตกนะคะ ทุกวันเลยนะคะ ตกกลางคืนเย็นๆบ่ายๆ นะคะ ช่วงเช้านี้ก็แดดจะร้อน ช่วงนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ แดดร้อน เมื่อเช้าก็ทำกับข้าวไปนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ การทำอาหารของสมพรนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามาขอเป็นเพื่อนนะคะ ดูคลิป นะคะ ชมคลิปของสมพร ในการทำอาหาร สมพรก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่านะคะ ก็ทำลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้จะผ่านวันไหน เมื่อไหร่นะคะ ยามว่างๆก็ลงไปนะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะ สมพรจ้า ก็จะมีคลิปในการทำอาหารในแต่ละวันที่สมพร ได้กินได้ทำนะคะ ก็ จะมีเมนูแกงบ้าง ต้มบ้าง ผัดบ้างนะคะ ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ ก็เป็นอาหารที่สมพรทำ กินประจำกินอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะคะ วันนี้ก็ได้ทำ ต้มฟักใส่ซี่โครงหมูไป ส่วนเมื่อวานก็ผัด ยำใบมะกอกนะคะ ก็เป็นเมนูบ้านๆนะคะ ไม่ได้วิเศษอะไรนะคะ ก็ ชวนเพื่อนๆมาชม มาทานด้วยกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะ ยิ่งช่วงที่สมพรเลี้ยงหลานนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้ ทำอาหารหรือ จะไม่ค่อยได้ทำคลิป ก็ไม่ค่อยจะสะดวกนะคะ ก็ บางครั้งก็ไม่ได้เข้าไป คอมเมนต์ ไม่ได้เข้าไปชมคลิปของเพื่อนๆ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยามว่างๆสมพรก็จะเข้าไปนะคะ อย่าลืมไปชิมอาหารของสมพรที่ สมพรลงไปนะคะ น่ากินบ้างไม่น่ากินบ้างนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาขอเป็นเพื่อนนะคะ หลานหลับอยู่ก็ มีเวลานิดหน่อยนะคะมา พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ เพิ่มยอดวิวเพิ่มเวลา สู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะคะ ก็ แวะชมการทำอาหารของสมพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ